มาแล้วมาแล้วน้องลิซ่าไม่ปล่อยให้รอช้า ล่าสุดน้องมาลงโมเมนต์ปาร์ตี้วันเกิดอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีอีกแล้วค่ะแม่ แล้วก็ลงสตอรี่รัวรัวรัวเลยค่ะเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์หลายอย่างมากๆ โดยน้องลิซ่าค่ะลงโมเมนต์ปาร์ตี้วันเกิดพร้อมกับข้อความว่า ขอบคุณทุกคนที่ทำให้วันเกิดปีที่ ยี่สิบเจ็ด ของฉันพิเศษยิ่งกว่าเดิมค่ะ ฉันตื้นตันกับความรักทั้งหมดที่ได้ จนถึงตอนนี้ก็ยังหยุดคิดถึงไม่ได้เลย โห น่ารักมากเลยค่ะ ทุกคนมาชมภาพกันเลย ภาพแรกกันก่อนก็จะเป็นโมเมนต์ตอนที่น้องลิซ่ากำลังเป่าเค้กและก็กำลังอธิษฐานพร้อมกับชุดสีชมพูสุดน่ารักมินิเดรสของน้องลิซ่านี่ค่ะ เป็นเค้กฉบับเต็มๆที่น้องลิซ่ากำลังอธิษฐานอยู่ ขอให้น้องลิซ่ามีความสุขเยอะๆเลยนะ ขอให้พรที่น้องลิซ่าขอเป็นดั่งใจเป็นดั่งหวังทุกประการ ขอให้รอบตัวน้องลิซ่าเจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆมีความสุขมากๆนะคะ ใช้ชีวิตแบบที่หนูต้องการได้เลยแฟนคลับนั้นพร้อม support เต็มที่เสมอ ในก็ภาพนี้หลายคนบอกว่าน้ำตาซึมเลยนะคะ เห็นน้องมีความสุขบวกกับแคปชั่นที่แอดกล่าวไปเมื่อกี้ มีความสุขกับครอบครัวและก็เพื่อนๆ น่าจะมีความสุขจนน้ำตาคลอ และก็แฟนคลับอย่างเรานี่จะเหลือเหรอ ต่อมาเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าได้เห็นภาพของนนทนนท์และก็ Money นะคะ ร้องเพลงในปาร์ตี้วันเกิดน้องลิซ่า เพื่อนๆทายว่าเป็นเพลงอะไรคะแอดว่าต้องมีคลิปออกมาแน่นอนล่ะนะ ต่อมาหลายคนเดาๆว่าใช่พี่รัศมีแขหรือเปล่าคะ ก็คือในร้านนี้ค่ะ เขาก็จะมีการโชว์ drag queen เนาะในล่าสุดก็เฉลยแล้วค่ะ ก็คือพี่รัศมีแขนั่นแหละ เป็นคนเฉลยเอง และก็รีโพสต์โพสต์ของน้องลิซ่าไปลงในสตอรี่นะคะ พี่รัศมีแขก็คือเป็นแฟนคลับน้องลิซ่าเสมอเจอกันที่คอนเสิร์ตตอนที่อยู่ไทยค่ะ พี่แกก็ไปด้วย แล้วก็ react ตอนที่น้องลิซ่าเจอพี่รัศมีแขก็คือกระโดดดึงๆแบบนี้เลยจ้า ต่อมาโมเมนต์นี้เพื่อนๆเห็นมา ก็คือเป็นจังหวะที่ Money แล้วก็นนท์นะคะกำลังร้องเพลง แล้วได้เห็นสายตาของน้องลิซ่าก็คือน้องมีความสุขมากๆ ในภาพต่อมาน้องลิซ่ากับนนท์ค่ะ cute น่ารักสุดๆไปเลย แล้วก็หลังจากที่ภาพนี้ค่ะมีการโพสต์ลงใน ไอ จี น้องโรซาเรียก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ Happy Birthday น้องลิซ่าด้วย อ่ะ นอกจากนี้ค่ะเพื่อนๆ น้องลิซ่าก็มีการมาลงสตอรี่รัวๆเลยจ้ะแม่ ก็จะเป็นของขวัญดอกไม้จากหลุยส์วิตตองบูการีบ้าง คือเป็นงานวันเกิดที่สุดปังจริงๆ หลุยส์วิตตองคือ อืม มาแน่ค่ะ แอดว่ามาแน่ ซึ่งเค้กวันเกิดของน้องลิซ่าปีนี้ก็คือจัดเต็มอลังการมากเฟอร์ นี่เลยเป็นเค้กตอนที่น้องลิซ่ากำลังอธิษฐานนะคะ ภาพถ่ายก็จะมีเรฟก็คือเป็นงาน Pièces Jaunes น้องลิซ่าสวยมาก อลังการมาก สมกับบอสสาวของเรามากเลยก็เจ้า หก แอล คือแย่งซีนมาก รู้สึกว่าน้องเลิฟจะเด่นกว่าเพื่อนนะคะนี่ด้วยสีอะไรต่างๆ แล้วก็จะมีเค้กสตรอเบอรี่น้องลิซ่ามีการลง ไอ จี Story ภาพพี่เดียน่านะถือเค้กแล้วก็ภาพน้องหมา หก แอล แล้วก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด ตอนที่อยู่ในงานนะนะอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปี น้องก็ได้มีการลงสตอรี่รัวๆเลยค่ะ ของขวัญวันเกิดจากบูการีหลุยส์วิตตอง นอกจากนี้ยังมีภาพรวมน้องลิซ่ากับเพื่อนๆ เริ่มจากแถวหลังก่อนนะคะ จะมีเพื่อนสอนเพื่อนแอนเชอรีนพี่อลิสต้องอยู่กับน้องลิซ่าเสมอแน่นอน พี่เดียนาฟลีโป คุณโยเกิร์ตเพื่อนปลื้มแล้วก็พี่ขวาสุดไม่แน่ใจจริงๆ แต่ว่าพอลงมาไปแถวล่างค่ะ พี่คนที่มีการทำไฮไลท์ขาวๆนะคะ ก็คือพี่เขาอยู่ในทีมวีซ่าคูแน่นอนเพราะว่ามีการถ่ายภาพรวม แล้วก็ทำท่าวีซ่าคูแล้วก็จะมีพี่เจเจค่ะโปรดิวเซอร์นอกจากนี้พี่กล้วยอยู่ข้างๆพี่ก้อย ต่อมาก็พี่ก้อย แล้วก็ซ้ายมือของน้องลิซ่าก็จะเป็นคุณแอม Money และก็พี่ท่านซ้ายมือสุดนี่ค่ะก็จะเป็นเพื่อนๆวีซ่าคูเช่นกัน คือโมเมนต์มารัวๆเลยค่ะ ตอนนี้หวีดแทบไม่ทันนะคะทุกคนเอาละค่ะน้องลิซ่ามาแล้วนะ ก็คือมาลงเค้กต่างๆ มากมายค่ะ ก็ถือว่านี่มาโพสต์สองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาลงสตอรี่อีกรัวเลยจ้า ทุกคนไป engage กันช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์ และก็พี่นนทนนท์นะคะ ที่ร้องเพลงในงานวันเกิดน้องลิซ่าที่ร้องคู่กับ Money ที่ทำให้สีหน้าสีตาของน้องลิซ่าเนี่ยยิ้มฉ่ำแล้วก็ปลื้มใจสุดๆเนี่ยมันคือเพลงอะไร เดี๋ยวต้องรอเฉลยคาดว่าน่าจะมีคลิปออกมาให้ได้รับชมกันนะ อย่างไรก็ขอสุขสันต์วันเกิดน้องลิซ่าอีกครั้ง
Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you